สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้WOWnderful เพิ่งกลับมาจาก Shanghai นะคะ ก็เลยคิดว่าจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็รีวิวข้อมูลต่างๆ ในการเดินทางไปเที่ยว Shanghai ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยรถไฟด้วยแท็กซี่นะคะ การใช้เงินต่างๆ แอปที่มีประโยชน์นะคะ ภาษาที่ใช้รวมไปถึง สิบห้า สถานที่ท่องเที่ยวที่มาแนะนำกันด้วยค่ะ และสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูคำศัพท์ที่มีประโยชน์ในภาษาจีนนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเพื่อนๆไปที่ Shanghai จะสามารถพูดภาษาจีนเบื้องต้นได้นะคะ ซึ่งจะทำให้คนจีนอ่ะเขาใจดีกับเรามากขึ้นเยอะเลยค่ะ เอาล่ะไปเริ่มกันที่การเดินทางก่อนเลยนะคะ ใน Shanghai เนี่ยจะมีสนามบินขนาดใหญ่สองที่เรียกว่าหงเฉียว Airport นะคะ แล้วก็ Pudong Airport ค่ะ สนามบินทั้งสองที่เนี่ยจะมี Metro Station อยู่ที่สนามบินเลย เราก็สามารถ take Metro นะคะ ไปที่ตัวเมืองหรือว่าที่ hotel ของเราได้เลย สนามบินที่เรามานะคะ ก็คืออยู่ที่ Pudong International Airport ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีสถานีที่มีชื่อว่า Pudong International Airport เลยค่ะ เราก็สามารถไปซื้อตั๋วตรงนั้น แล้วก็เลือกสถานีที่เราจะไปลงได้เลย คราวนี้เนี่ยวิธีการนั่ง metro ของที่นี่นะคะ ก็ไม่ยากเลย ก่อนอื่นก็คือไปที่สถานีนะคะ แล้วตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมี ticket ที่เราสามารถ เอ่อไปซื้อตั๋วได้ เวลาไปซื้อตั๋วเนี่ยอย่างที่โชว์อยู่ในภาพเลยนะคะ ก็จะมีตัวหน้าหน้าจอหรือว่าสกรีนขึ้นนะคะ เราสามารถไปเลือกที่ English นะคะ เพื่อเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเลือกสถานีที่เราจะไปลงในจุดกลมๆตรงนี้นะคะ ก็คือกดไปได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยตัวเครื่องก็จะคำนวณราคาให้เรา หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี คิว อาร์ code ให้เราสามารถสแกนได้เลย คราวนี้พอเราสแกนนะคะ ก็จะมีตัวคำยืนยันในตัวแอปของเราไม่ว่าจะเป็น Alipay หรือว่า Wechat ว่า transaction เนี่ย complete แล้วนะคะ เวลาจะเข้าไปในตัวสถานี ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลายๆสถานีจะต้องตรวจกระเป๋าก่อนนะคะ ซึ่งเราชอบมากๆ เพราะรู้สึกแบบปลอดภัย คราวนี้พอเราไปถึงเนี่ยก็เอากระเป๋าเนี่ยเข้าไปตรวจก่อนนะคะ แล้วพอไปถึงตรงที่ tap เนี่ยเราก็สามารถเอาตัว ticket นะไป tap ที่เครื่องได้เลย คราวนี้เนี่ยเวลาเข้าไปมันก็จะเป็นการเดินทางที่คล้ายกับรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่ไทยเนาะหรือว่าจะเป็น Subway ที่นิวยอร์กก็ได้เหมือนกัน เราก็ต้องดูสถานีว่าเราแบบจะต้องไปทางไหน อย่างที่เห็นในรูปนี้นะคะ มันก็จะมีฝั่งที่เป็นแถบสีม่วง แล้วก็ฝั่งที่เป็นแถบสีเทา การที่เราจะไป station ไหนๆเนี่ยก็คือให้ดูทางแถบสีม่วงนะคะ ว่าเราสามารถไปใน station นั้นได้หรือไม่นะคะ ตัวรถไฟเองนะคะก็จะมีภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็เวลาเขาประกาศเนี่ยก็จะมีภาษาอังกฤษด้วยเหมือนกับ บี ที เอส ที่ไทยเลย ก็คือง่ายมากๆนะคะ แล้วเราก็สามารถออกมาจากตัวสถานีโดยการให้เอาบัตร one way เนี่ยเสียบเข้าไปในตัวเครื่องตรงประตูนะคะ แล้วก็สามารถออกมาได้เลย สมมติว่าเราซื้อผิดสถานีแล้วบัตรเนี่ยมันไม่ให้เราออกนะคะ ตรงนั้นเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ที่เราสามารถเอาบัตรไปให้เขานะคะ แล้วเราก็บอกเขาได้ว่าเออเราอ่ะจะต้องออกแล้ว แล้วก็เขาก็จะสามารถเอาไปสแกนแล้วก็แก้ไขบัตรของเรา แล้วก็เอาไปแท็บที่ที่เครื่องนะคะ ก็จะสามารถออกไปได้เลยทีนี้ถ้าเราไม่เลือกไปด้วย metro เราสามารถที่จะไปด้วยแท็กซี่ได้ แท็กซี่ของที่ Shanghai เนี่ยจะใช้แอปที่มีชื่อว่า didi นะคะ ตัว didi เนี่ยก็จะสามารถดาวน์โหลดเป็นแอปแยกต่างหากเลยก็ได้ หรือว่าจะใช้พ่วงกับ Alipay ก็ได้ ในหน้าจอนี้นะคะ เราจะเห็นว่าในแอป Alipay เนี่ยจะมี didi อยู่นะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลย แล้วการจ่ายตังค์เนี่ยก็จะจ่ายผ่านบัตรที่เราพ่วงกับ Alipay ไว้แล้วค่ะ ในการใช้แท็กซี่ตรงนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับการเรียก Grab ที่ไทยเลย หรือว่าเหมือนกับการเรียก Uber ในนิวยอร์กค่ะ เราก็จะเลือก location หรือว่า pick up location ที่เราอยู่ก่อน ซึ่งอยากบอกว่า didi เนี่ยเขาจะสามารถ track ได้นะคะว่าเราอยู่ตรงไหน ซึ่งค่อนข้างตรงมากๆเลย เราก็แค่ต้องเลือกว่าเราจะให้เขาว่ามา pick up ตรงไหนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกสถานที่ที่เราต้องไปโดยที่พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ข้อดีที่สุดเลยก็คือตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษเราสามารถพิมพ์ชื่อโรงแรมหรือว่าชื่อสถานที่ลงไปได้เลย หลังจากที่เราเลือกอะไรเสร็จสรรพแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกประเภทของรถได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นรถแบบลดราคารถทั่วไปนะคะ หรือว่ารถแบบแท็กซี่หรือว่าพรีเมียมก็มีให้เลือกเช่นกัน หลังจากที่เลือกแล้วเนี่ยกด confirm นะคะ เขาก็จะทำการเรียกรถมาให้เรา คราวนี้ในข้อมูลที่เขาให้ก็คือช่วงเวลาที่จะต้องใช้ก่อนที่เขาจะมา pick up เรานะคะ เช่นจะต้องรอ สาม นาที ห้า นาทีอะไรว่าไป หลังจากนั้นก็จะต้องไปสังเกตดูตัวป้ายทะเบียนรถนะคะ เวลารถเขามารับเราเนี่ยเราก็สังเกตจากป้ายทะเบียนรถได้เลยว่าตรงกับที่เราเรียกไหม หลังจากที่เราขึ้นรถตัวคนขับรถเนี่ยนะคะ เขาก็จะพ่นภาษาจีนใส่เราเลย ซึ่งถ้าเราฟังไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็สามารถขึ้นรถไปได้นะคะ เขาก็จะบ่นเรานิดหน่อย แต่ว่าบางคันนะคะ เขาก็จะขอ confirmation เอ่อจากเลขสี่หลักที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ของเรา ยกตัวอย่างเช่น สี่หลักสุดท้ายที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ เวลาขึ้นรถเนี่ยนะคะ เขาก็จะพูดว่า อ๋อ 一二三四对吗คำว่า对吗ก็คือแปลว่าถูกไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยถูกต้อง เราก็แค่ต้องบอกเขาไปว่า อ๋อ 对了ก็คือแปลว่าถูกแล้วนะคะ เขาก็จะไปตาม เอ่อ ที่ที่เรา book ไว้ในในแอปได้เลย ในส่วนของราคากันบ้าง ราคาของการเดินทางที่นี่ค่อนข้างถูกเลยนะคะ ถ้าเป็นแท็กซี่เนี่ย อย่างสมมติเดินทางในจากตัวเมืองเนี่ยไปที่สนามบินนะคะ ใช้ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย หยวนนะคะ แต่ว่าถ้าเดินทางใกล้ๆเนี่ยจริงๆ ยี่สิบ หยวนก็มีนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเดินทางโดยรถไฟเนี่ยขั้นต่ำจะอยู่ที่ สาม หยวนนะคะ แล้วก็บวกไปตามแต่ละสถานี คราวนี้เนี่ยถ้าเราไปกันหลายคนเราเรียกแท็กซี่เนี่ยก็อาจจะคุ้มนะคะ ก็สามารถนั่งได้สี่คนไปถึงสถานที่ที่เราต้องการจะไปได้เลย ในเรื่องของภาษานะคะ ก็อยากบอกว่าคนที่นี่ยังใช้ภาษาจีนกันอยู่เยอะมากๆค่ะ แล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยก็ถือว่ามีการพัฒนากันมากขึ้นนะคะ อย่างในโรงแรมหรือว่าคนขับแท็กซี่บางคนเนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ว่าอย่างที่เราเห็นในตัวเมืองหรือว่าในดิสนีย์ก็ตามนะคะ ก็ยังใช้ภาษาจีนเป็นหลักอยู่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เซี่ยงไฮ้แล้ว สิ่งแรกที่ประทับใจตั้งแต่เดินเข้ามาในห้องเลยนะคะ ก็คือน้องตะเกียบอันนี้ค่ะ เป็นน้องตะเกียบนะคะ ซึ่งตั้งไว้บนเตียงนะ แล้วก็ตั้งไว้คู่กับน้องเสี่ยวหลงเปาอันนี้ค่ะ ซึ่งแบบน่ารักนุ่มนิ่มมากๆนะคะ เป็นคอนเซปต์ที่รู้เลยว่าตอนนี้เราพักอยู่ที่โรงแรมในจีนนะ เดี๋ยวเราจะออกไปเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ โชคดีมากๆวันนี้อากาศสดใสมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้หนาวมากนะ น่าจะอยู่ที่ประมาณแบบ เจ็ดแปด องศานะคะ ซึ่งก็สามารถออกไปเดินเล่นข้างนอกได้แล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
แล้วก็เดินไปใน area แรกที่ชื่อว่า The North Bund ค่ะ The North Bund เนี่ยอาจจะมีคนพูดถึงน้อยกว่าตัว The Bund จริงๆนะคะ แต่อยากบอกว่าแนะนำมากๆเวลาถ้าเราอยากจะถ่ายรูปนะคะ เพื่อให้เห็นตัว Pudong area หรือว่าตัว ที วี Sky Tower ของเซี่ยงไฮ้ ในขณะที่ถ่ายรูปให้เห็นตัว The Bund เนี่ย ถ้ามาที่ The North Bund นะคะ ก็คือเห็นทั้งสอง area เลยค่ะ ตัว The Bund แล้วก็ The North Bund นะคะ เป็นตัวเมืองเก่าเนาะ แต่ว่าตัวผู่ดงเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวเมืองใหม่ ซึ่งตัวเมืองเก่ากับเมืองใหม่เนี่ยจะคั่นด้วยแม่น้ำที่มีชื่อว่าหวงผู River นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือมีความสวยงามมากๆ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมระหว่าง The North Bund ไปจนถึง The Bund Area ค่ะ แล้วก็อยากจะเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงว่าจาก The Bund Area เนี่ยเราสามารถเดินทะลุไปจนถึงหนานจิงลู่ได้เลย ตัว The North Bund นะคะ ถ้าเราไม่เดินทะลุไปที่ The Bund นะ เดินกลับมาอีกทิศหนึ่งจะมีถนนนะคะ ที่เรียกว่า Changzhi road นะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า แต่ว่าเป็น area ที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปมากๆค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีเมืองที่ มีสิ่งก่อสร้างที่เขาอนุรักษ์ไว้นะคะ หน้าตาคล้ายๆกับราชดำเนินเนาะ แล้วก็พอมีแสงอาทิตย์ด้วยเนี่ยก็คือสวยมากๆ ถ้าใครชอบถ่ายรูปก็อย่าพลาดตรงถนนเส้นนี้ด้วยค่ะ ไปกันถึงวันที่สอง สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ Disneyland ค่ะ ก็คือแน่นอนเราไป Disneyland คราวนี้ Disneyland ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ เขาเรียกกันว่ามี castle หรือว่าตัวปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็น Disneyland ที่ล่าสุดที่เพิ่งจะสร้างขึ้นในเขตนี้เลย ซึ่ง Disneyland เนี่ยนะคะ เวลาไปถึงเนี่ยก็เราสามารถไปซื้อตั๋วที่นู่นได้ แต่ถ้าให้แนะนำก็คือซื้อตั๋วจากออนไลน์ไปก่อนได้เลย ไปถึง Disneyland สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือต้องซื้อหมวกเหมือกอะไรนิดนึงที่มีความมิกกี้เมาส์นะคะ หรือว่ามีความดิสนีย์เพื่อที่จะเดินทั่วๆไปใน park ค่ะ ก็อยากบอกว่าดิสนีย์ใหญ่มากๆ ถ้าเกิดใครที่วางแผนจะไปดิสนีย์เนี่ยสามารถวางแผนเป็นวันหนึ่งเต็มๆเลยก็ได้ เพื่อที่จะอยู่ดูพลุตอนกลางคืนนะคะ ในหลายๆจุดที่อยากจะแนะนำในดิสนีย์นะคะ ก็คือเขาจะมีเขตหรือว่า area ของซูโทเปียแล้วก็มีตัวเขาวงกต Pirate of the Caribbean ค่ะ โชว์ของ Pirate of the Caribbean นี่คือเจ๋งมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆ แต่อยากบอกว่าเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะคะ จากดิสนีย์นะคะเราไปกันที่ Art Museum ค่ะ Art Museum เนี่ยอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรมากมาย แต่อยากบอกว่าตัวโครงสร้างข้างนอกของ Art Museum เนี่ยสวยมากๆ แล้วก็ค่าเข้าก็คือฟรีค่ะ ถ้าใครที่ชอบประวัติศาสตร์หรือว่าชอบศิลปะนะคะ ก็อยากแนะนำให้มาที่นี่ ในฝั่งตรงข้ามของ Art Museum นะคะ จะมีห้างที่เราเห็นในรูปนี้เลย ซึ่งห้างตรงนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่การช้อปปิ้งแล้วก็มีร้านอาหารที่อยู่ทั่วๆไปในห้างเลย ที่ห้างนี้นะคะ ก็จะมีชีสเค้กที่มีชื่อว่า คูมูคูมูด้วยนะคะ ซึ่งคือชอบมากเช่นกัน สามารถไปกินกันได้นะคะ ก็คือชีสเค้กอันนี้ก็คือแนะนำมากๆ วันที่สามเนี่ยนะคะ เราไปกันที่ Yu Garden หรือว่ายูหยวนก่อนเลยนะคะ เพราะว่าปิดวันจันทร์นะคะ ถ้าใครวางแผนจะไปเที่ยววันอื่นๆ ต้องดูดีๆด้วย คราวนี้พอเราไปที่ยูหยวนนะคะ ก็จะมีความสวยงามแล้วก็การสร้างในรูปแบบของสถาปัตยกรรมที่มีความจีนโบราณนะคะ ซึ่งสวยมากๆ และที่สำคัญก็คือ Yuyuan เนี่ยเขาจะมี Yuyuan old street ที่อยู่ติดกับ Garden ด้วยนะคะ ซึ่ง Old Street อ่ะมีของกินเยอะมากๆนะคะ เราก็สามารถซื้อของฝากตรงนั้นได้ด้วย จาก Yuyuan นะคะ ไปที่ Starbucks Reserve Roastery ค่ะ Starbucks Reserve Roastery เนี่ยจะมีตึกที่มีความสวยงามมากๆ แล้วเวลาเราเข้าไปนะคะ ใน Starbucks เนี่ยเขาจะมีที่คั่วกาแฟอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งก็คือคั่วกันสดๆ แล้วก็เอามาทำกาแฟกันสดๆเลยค่ะ ว่าถ้าเกิดใครที่จะไปในอีกไม่กี่เดือนนี้นะคะ เขาจะมีเมนูหมูย่างที่ใส่อยู่บนกาแฟด้วยทุกคน ใครมีโอกาสฝากไปชิมด้วยค่ะ จากที่ Starbucks Reserve Roastery นะคะ เราไปลงที่ Jing'an Temple ค่ะ ซึ่ง Jing'an Temple เนี่ยเป็น Temple ที่หน้าตาเหมือนวัดเล่งเน่ยยี่สองนะคะ แต่ว่าพอไปถึงเนี่ย ถ้าเราเป็นต่างชาติเขาจะช่วยนะคะ แนะนำให้เราเดินไปอีกทิศหนึ่ง ซึ่งจะมีคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ช่วยเราในการซื้อตั๋วที่เข้าด้วยค่ะ หลังจากวันนี้นะคะ ในเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราแวะกินกาแฟกันข้างๆโรงแรมก่อนเช่นเดิม ชื่อร้านกาแฟเนี่ยนะคะ มีชื่อว่า Baker and Spice ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีอาหารเช้าที่เป็นเบเกอรี่ด้วย แล้วก็เป็นอาหารเช้าที่เหมือนเป็น brunch style ด้วยเช่นกัน และเราอ่ะก็ตรงกันไปที่ Zhujiajiao ก่อนเลยค่ะ เข้าใจว่าออกเสียงถูกนะคะ แต่ว่าลองเช็คดูกันอีกที ที่ Zhujiajiao หรือว่า Water Town นะคะ เป็นเมืองที่อยู่บนน้ำค่ะ ซึ่งตรงนี้แนะนำเลยจริงๆ คนอาจจะไปน้อยนิดนึง เพราะว่าใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองไปถึงที่นี่ ถ้าโดยแท็กซี่เนี่ยประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงด้วยกันค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่จะนั่ง metro ก็นั่งได้เช่นกันนะคะ พอเราไปถึงที่ Zhujiajiao นะคะ ก็จะมีตัวรูปปั้นแมวตัวนี้นะคะ คือน่ารักมากๆ ค่าเข้าก็คือฟรีเช่นเดิมค่ะ พอเราเข้าไปถึงเนี่ยก็คือมีสตรีทฟู้ดเยอะมากๆๆๆ แล้วก็ที่แนะนำเลยก็คือตัว dumpling หรือว่าเหมือนเป็นเกี๊ยวนะคะ ที่เป็นเกี๊ยวนึ่งเนี่ย ก็คือมัน local มากๆ ยังไงก็คือพลาดไม่ได้นะคะ ที่สำคัญก็คือซื้อของฝาก หรือว่าซื้อของอย่างชุดวันนี้นะคะ ชุดกี่เพ้าอะไรก็คือมีให้เลือกเยอะมากๆ ชอบมากๆจริงๆค่ะ จากเมืองตัว Water Town นี้นะคะ เราเลือกที่จะไปลงที่ People Square ค่ะ เราอ่ะจะเดินเข้าทางหนานจิงเวสต์ก่อนได้เลย ซึ่งตรงนี้ตอนนี้เขาปิดเป็นถนนคนเดินเลยเนาะ ก็ไม่ต้องระวังเรื่องรถอะไรมากมาย แต่จะยังมีบางเส้นที่มีรถมอเตอร์ไซค์ผ่านได้ค่ะ จากตรง People Square เดินทะลุไปที่ West หนานจิงนะคะ West หนานจิงเนี่ยจะมีชื่อเสียงในเรื่องของพวกของแบรนด์เนมต่างๆนะ เดินทะลุจาก West หนานจิงไปจนถึง East หนานจิงค่ะ ก็คนไทยนิยมที่จะไปซื้อของที่นี่มากๆเลยค่ะ ทะลุไปเรื่อยๆนะคะ จากตรง East หนานจิงเนี้ย มันก็จะมีห้างนะคะ ที่ชื่อว่าไดมารุค่ะ ไดมารุนี่มีชื่อเสียงในเรื่องของบันไดเลื่อนที่เป็นทางโค้งค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะแวะเข้าห้องน้ำเข้าไปถ่ายรูปอะไรนิดนึง ก็ลองเข้าไปในไดมารุได้นะคะ จากตรงไดมารุเดินตรงไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมี Peace Hotel ซึ่ง Peace Hotel เนี่ยเป็น hotel ที่มีความเก่าแก่แล้วคนก็เลยนิยมไปถ่ายรูปด้านหน้าของ Peace Hotel ค่ะ จากจุดของ Peace Hotel นะคะ เรามีสองทางเลือกที่จะเดินได้ ถ้าเราเดินตรงแล้วก็ข้ามถนนไปอีกนะคะ ก็จะเป็น area ที่เขาเรียกว่า The Bund แล้วค่ะ ตรง The Bund ตรงนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการถ่ายรูปนะคะ แล้วถ้าใครยืนรอตรงนั้นตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นนะคะ เขาก็จะมีการเปิดไฟค่ะ ก็มีคนยืนรอการเปิดไฟอยู่เยอะมากๆ แล้วก็การถ่ายรูปเนี่ยก็อาจจะมีความท้าทายนิดนึงนะคะ ต้องมีการแข่งกับคนอื่นเขานิดหน่อย หรือว่าจากตรง The Bund เนี่ยนะคะ ถ้าใครเลือกที่จะเดินไปอีกทางหนึ่งนะคะ ไปทางเส้นถนนเส้นนี้เนี่ยเขาเรียกว่า The Rock Bund ค่ะ The Rock Bund เนี่ยมีความอาร์ตมากๆ แล้วก็สวยงามนะคะ เป็นอีกมุมมองหนึ่งเลย เรารู้สึกว่าเป็นถนนที่เหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูป แล้วตรงนั้นเนี่ยก็จะมี Peninsula Hotel ซึ่งมีความสวยงามมากๆเช่นกันค่ะ ทั้งสองทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Bund หรือว่า The Rock Bund เนี่ย สามารถเดินอ้อมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปทะลุเข้าทาง The North Bund แล้วก็จาก The North Bund เนี่ยเราก็สามารถเดินตรงไปเรื่อยๆ เป็นวิวที่เราเห็นไปแล้วเมื่อวันแรกนะคะ แต่ก็อยากบอกว่าพอมาเดินตอนกลางคืนเนี่ยมีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ หยุดถ่ายรูปกันได้ตลอดเลย ไปในวันที่ห้านะคะ เป็นวันสุดท้ายที่เราไปเที่ยวเนาะ ซึ่งห้างที่ไปเนี่ยจริงๆชื่อ Tian'an sunshine plaza จุดเด่นของตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นตึกที่มี thousand trees ค่ะ หรือว่ามีการออกแบบเพื่อที่จะปลูกต้นไม้ให้ครบ หนึ่งพัน ต้นรอบๆตัวห้างค่ะ นี้เนี่ยจะมีมูจินะคะ ที่มีขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็มีมูจิคาเฟ่ด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะไปช้อปปิ้งหรือว่าไปลองกินมูจิคาเฟ่เนี่ยก็แนะนำเลยว่าจะต้องมาที่ Tian'an sunshine plaza ค่ะ เราไปกันต่อที่ Tiandifang ค่ะ Tiandifang เนี่ยเป็นจุดที่ซื้อของฝากได้แน่นอน เพราะว่ามีร้านชานะคะ หรือว่าร้านขนมต่างๆที่จะมีโลโก้หรือคำว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ยแปะไว้ตรงนั้นเลย หลังจากตรงนี้เนี่ยเราไปแวะกินร้านฮอตพอตที่ชื่อว่า Haidilao นะคะ พอได้มากินที่นี่คืออยากบอกว่าไอ้น้ำซุปหม่าล่านี่คืออร่อยมากๆนะคะ แล้วก็ที่นี่บริการดีสุดพลังเลยค่ะ จาก Haidilao นะคะ เราไปกันที่ Xintiandi ค่ะ Xintiandi เนี่ยจะมีความเหมือนยุโรป แล้วก็มีความหรูหรามาเฮานิดนึง เราอาจสามารถไปนั่งจิบกาแฟ outdoor ได้นะคะ ในวันที่อากาศดีๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นห้างนะคะ ยังเดินออกไปเนี่ยจะมี area ที่เป็นร้านค้า outdoor แล้วก็มี restaurant มีร้านขายกาแฟอะไรเยอะแยะมากมายเลย Xintiandi นะคะ ก็เป็นที่สุดท้ายที่เราได้ไป แต่ก่อนที่เราจะจบ สิบห้า สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่สุดท้ายหรือว่าที่ สิบห้า ก็คือตรง Pudong area หรือว่าเมืองใหม่นะคะ เราอาจจะไม่ได้แบบไปเดินรอบๆนะคะ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยก็สามารถขึ้น Shanghai สกายทาวเวอร์ได้ด้วย ตรงนั้นยังมีตัวเอ่อ Disney Shop นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เดินทางไปดิสนีย์แต่อยากจะซื้อของที่มาจากดิสนีย์ก็สามารถไป store ที่ตรง Pudong area ตรงนี้ได้ เซี่ยงไฮ้เนี่ยนะคะ ก็คือเป็น cashless city ก็คือไม่รับเงินสด แอปหลักๆที่เรารู้จักกันก็จะมีอยู่สองอันก็คือตัว Alipay แล้วก็ Wechat ค่ะ ก็อยากบอกว่าให้โหลดทั้งสองอันเนาะ เพราะว่าในบางที่เนี่ยก็ไม่สามารถใช้ Alipay ได้ค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่เราจะต้อง transfer เงินไปให้คนขายโดยตรงเนี่ย เขาก็จะใช้ Wechat กันซะมากกว่า หรือแม้กระทั่งเวลาไปดิสนีย์นะคะ แล้วเราต้องการจะซื้อตั๋วเนาะ คือตัว Wechat เนี่ยมันจะสามารถเข้าไปในกลุ่มหรือว่าเข้าไปในเพจของสถานที่นั้นๆได้ เช่น เข้าไปในเพจของตัวดิสนีย์แล้วก็ซื้อตั๋วผ่านทางตรงนั้นได้ด้วยเช่นกัน คราวนี้คือตัว Alipay เนี่ยอย่างที่ไทยก็จะมีแอปอื่นๆที่พ่วงกับ Alipay ด้วย เช่น True Money อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถทำ Alipay ผ่านตรงนั้นได้ แต่ว่า Wechat ก็ยังอยากจะให้เพื่อนๆมีพกไว้ด้วยนะคะคราวนี้เนี่ยเวลาการใช้ Alipay หรือว่า Wechat เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือใช้การสแกนหรือว่าการที่ให้เขาสแกนตัว Account เราก็ได้ คำว่าเสานะคะในภาษาจีนเนี่ยแปลว่าสแกน ถ้าเขาถามว่าเราสามารถเสาได้ไหมนะคะ ก็แปลว่าเราสามารถสแกนได้ไหมนะคะ ก็บอกเขาไปว่าเออ Alipay ได้ไหม หรือว่า Wechat นะคะ ที่นี่เรียกว่า Weixin นะคะ ในการ set up ตัว Alipay กับ Wechat อยากบอกว่าให้ทำให้เสร็จตั้งแต่อยู่ที่ประเทศของตัวเองเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัว Alipay เนี่ยนะคะ เราจะต้องมีการใส่ตัวเลข พาสปอร์ต แล้วก็ information ต่างๆของเราลงไปเพื่อทำ identity verification นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นกฎหมายของประเทศจีนเลยว่าเขามีสิทธิ์ที่จะขอตัว identity verification จากเราค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือทำให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็มาถึงที่นี่จะได้สามารถใช้ได้เลยค่ะ มาถึงแอปที่มีประโยชน์ในการใช้ในประเทศจีนนะคะ นอกเหนือจากตัว Alipay และ Wechat ที่เราพูดกันไปแล้วนะคะ Google Translate ยังเป็นอะไรที่มีประโยชน์มาก เนื่องจากที่เราเพิ่งบอกไปว่าคนที่นี่ใช้ภาษาจีนกันเยอะมากนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็สามารถที่จะแปลนะคะ แล้วก็พูดให้เขาฟังหรือว่าเอาให้เขาดูเลยก็ได้ คราวนี้เนี่ยก็จะมี Alipay Wechat didi Google Translate นะคะ ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่มีประโยชน์มากก็คือตัว Baidu App ค่ะ Baidu App เนี่ยหน้าตาจะเหมือนกับตัว Google Map นะคะ แต่ว่าเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้มีประโยชน์มากๆในเรื่องของการเดินจากสถานที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่แน่ใจว่าต้องไปตรอกซอกซอยไหนนะคะ ก็สามารถพิมพ์เข้าไปใน Baidu นะคะ หรือว่าลองพิมพ์เอาไว้ตั้งแต่อยู่ที่โรงแรมก็ได้ แต่ก็อยากบอกว่าอย่างข้อเสียของ Baidu นะคะ ก็คือเป็นภาษาจีนทั้งหมด อาจจะค่อนข้างยากในการดูนิดนึง อาจต้องใช้ความคุ้นชินแล้วก็ปรับเวลานิดนึงที่จะทำความเข้าใจตัว Baidu นะคะ แล้วก็แอปถัดมาที่มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Shanghai Metro นะคะ เราใช้ Shanghai Metro ในการเช็คสถานีได้จากสถานีที่เราจะไป แล้วก็สถานีจุดเริ่มต้นของเรานะคะ ก่อนที่เราจะจบคลิปในวันนี้นะคะ เอาภาษาจีนนิดๆหน่อยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาไปสั่งอาหารอาจจะได้ง่ายขึ้น อ่ะคราวนี้คำแรกเลยก็คือฉิงหนีค่ะ ฉิงหนีก็คือว่าเอ้ยขออนุญาตนะ หรือว่าเวลาเราเรียกพนักงานค่ะ แล้วก็เติมคำว่าเก๋ยหว่อค่ะ เก๋ยก็คือให้หว่อแปลว่าฉันนะคะ ก็คือเอ้ยขออันนี้นิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสมมติว่าเราไปถ่ายรูปจานอาหารมาแล้วว่าเออเราอยากได้อันนี้จากรูปนะ เราก็ชี้ไปที่นี่เราก็บอกว่าฉิงนี่เก๋ยหว่ออีเกอร์อีเกอร์ก็คืออันนี้อันนึงนะ หรือถ้าอยากได้สองจานก็บอกไปเลยว่าเหลี่ยงเกอร์นะคะ ก็คือเราใช้ภาษามือแล้วก็ใช้อีเกอร์เหลี่ยงเกอร์ซานเกอร์เนี่ยให้เป็นประโยชน์ค่ะ หรือว่าภาษาพื้นฐานอย่างเช่นหนีห่าวนะคะแล้วหนีห่าวเนี่ยแปลว่าสวัสดี หรือว่าเชียเฉียเชียเฉียก็คือขอบคุณค่ะ หรือถ้าเราอยากบอกเขาว่าเราจะไปโรงแรมนะคะ จิ๋วเตี้ยนเนี่ยแปลว่าโรงแรม หรือว่าถ้าเราจะถามเขาว่า metro station อยู่ที่ไหนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆพูดไปเลยว่า地铁站在哪里นะคะ จากนั้นเนี่ยพอเขาตอบเป็นภาษาจีนมาแล้วเราตอบหรือฟังไม่รู้เรื่องนะคะ เราก็ใช้ภาษามือเลยค่ะ เขาก็จะบอกเราว่าโอ้เนี่ยเดินตรงไปอย่างนี้นะเราเลี้ยวขวานะอะไรประมาณนี้ค่ะ เอาล่ะนี่คือทั้งหมดที่เอามาฝากเพื่อนๆกันจากการไปเซี่ยงไฮ้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่กำลังวางแผนไปท่องเที่ยว หรือว่าใครที่รู้สึกชอบเซี่ยงไฮ้และอยากจะดูว่ามีอะไรให้เราไปเที่ยวบ้างค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe WOWnderful ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย